สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลดาวรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมเจ้า Fotuner ที่ยังไม่ได้แต่งนะคะ เป็นรถเดิมๆเลย ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าชอบรถเดิมๆก็ได้นะคะ แต่คันนี้เป็นรถของลูกค้านะคะ จะถูกแต่งออกมาเป็นแปลงหน้าแปลงท้ายนะคะ เป็นตัวท็อปเป็นชุดแปลงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้า Fotuner สีขาวนะคะทำแปลงหน้าแปลงท้ายพร้อมชุดไฟหน้านะคะ แต่งหลังคาดำมาแล้วเรียบร้อย คันนี้หล่อมากๆเลยค่ะทุกคน ทำไมนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ถึงเลือกซื้อเป็น Fotuner ลีดเดอร์ G แล้วแต่งให้มันเป็นตัวท็อปนะคะ มันมี 3-4 เงื่อนไขนะคะ 1 เลยก็คือลดค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของถ้าเราซื้อเป็นตัวท็อปก็ได้ แต่ถ้าลูกค้าที่อยากจะประหยัดเงินในการออกรถ อยากจะส่งให้มันน้อยหน่อยตามกำลังของลูกค้านะคะ จริงๆลูกค้าจะซื้อเป็นรุ่นไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้ติดขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้า แต่เพียงแค่ว่ากลุ่มลูกค้าที่ซื้อ Fotuner ลีดเดอร์ G อยากจะแต่งให้เป็นตัวท็อปก็ได้เหมือนกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะจะแต่งอะไรบ้างไปทีละจุดกันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะแต่งแปลงหน้าแปลงท้ายนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นชายด้านล่างนะคะ แต่งให้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัว เบ้าไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงา มาพร้อมกับไฟหน้าก้างปลานะคะ ที่จะถูกเปลี่ยน นะคะ ถูกเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เพราะว่า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ เพื่อให้รถเราดูสวยงามนะคะ แล้วก็ให้ดูดุดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อดำเงา กระจกก็จะเป็นกระจกดำเงานะคะ เพราะว่าจะมาพร้อมกับชุดแปลงหน้าแปลงท้ายนะคะ ตัวนี้ถือว่าหล่อลงตัวมากๆด้วยหลังคาดำด้วยอะไรก็คือเข้ากันหมดเลยนะคะทุกคน อยู่ในราคาประหยัดแต่ได้รถตัวท็อปๆก็ถือว่าคุ้มค่ากับลูกค้ามากๆเลยนะคะ มาดูกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ตรงนี้มันก็จะถูกแปลงท้ายมาแล้วนะคะ ส่วนตัวประตูไฟฟ้านะคะ ก็จะยังไม่ได้เป็นประตูไฟฟ้า ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้จากศูนย์นะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้จากศูนย์พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งนะคะ เนื่องจากลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ก็จะมีขับเก็บของบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เลยไม่ติดเนาะ แต่ถ้าลูกค้าท่านอื่นจะติดก็ได้นะคะ ดูมุมของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวคิ้ว ตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ มันจะเป็นตัวดำเงานะคะ ซึ่งมันจะให้มิติของตัวรถได้ดีมากขึ้น เวลาที่ขับบนท้องถนนนะคะ ดำกับขาวมันจะตัดกันให้มันเป็นแบบเหมือนอารมณ์เหมือนแบบมันรถเรามันดุมากขึ้นหล่อมากขึ้นนะคะทุกคน มันก็จะแตกต่างกับจากตัวที่ยังไม่ได้แปลงนะคะ นี่มุมข้างๆก็จะประมาณนี้เลย ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะตัว Fotuner ลีดเดอร์ G หรือสนใจตัว Fotuner เกรดย่อยรุ่นอื่นก็ได้นะคะ ก็สามารถทักมาพูดคุยโทรสอบถามโปรโมชั่น หรือว่าการตกแต่งรถว่าอยากแต่งเป็นแบบไหน อยากได้ล้อแบบไหน อยากเปลี่ยนล้อแม็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทักมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ หรือสายตรงมาที่เบอร์โทรของดาวนะคะ ก็จะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะ ยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ